คืนนี้ก่อนที่เราจะหลับตาลงพักผ่อนร่างกาย ลองฟังเรื่องเล่าสั้นๆ เกี่ยวกับบาปบุญ คุณโทษ เผื่อให้ใจเรานุ่มลง อ่อนโยนขึ้น และมีสติมากขึ้นก่อนนอน เรื่องนี้เริ่มต้นจากความจริงง่ายๆ ข้อหนึ่ง คือทุกการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีผลเสมอ บางอย่างเราเห็นผลทันที บางอย่างต้องรอเวลา บางอย่างไม่ได้กลับมาหาเราทันที แต่กลับไปหาคนอื่นก่อน แล้วจึงย้อนกลับมาหาเราในวันหนึ่ง คำว่าบุญนั้นไม่ได้หมายถึงแค่ไปวัด สวดมนต์ หรือทำพิธี แต่หมายถึงการกระทำที่เป็นประโยชน์ เป็นความดี ไม่ว่าจะกับตัวเอง กับคนอื่น หรือกับสังคม ส่วนคำว่าบาป ก็คือการกระทำที่สร้างความเดือดร้อน ให้ความทุกข์ หรือทำร้ายผู้อื่น สิ่งที่สำคัญคือ บุญกับบาปไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่เราทำอะไรใหญ่ๆ แต่เกิด ดับ สะสมอยู่ในชีวิตประจำวันแทบทุกช่วงเวลา เช่น คำพูดหนึ่งคำ บางคำทำให้คนยิ้มได้ นั่นคือบุญ บางคำทำให้คนร้องไห้ นั่นคือบาป เพราะฉะนั้น คนโบราณจึงสอนกันว่า พูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วเป็นโทษแก่ตน นี่ไม่ใช่เรื่องความเชื่อ แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ในทางธรรม คำว่าคุณคือประโยชน์ คือสิ่งที่ดี และคำว่าโทษ คือความเสียหาย ความเดือดร้อน เวลาเราทำดี เราได้คุณ เวลาเราทำไม่ดี เราได้รับโทษ แม้บางเวลาเราอยากลืม แต่ผลมันไม่เคยลืมเราเลย ขอเล่าเรื่องสั้นๆ เรื่องหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง เป็นคนปากจัด ชอบด่าคนอื่น ชอบดูถูก ชอบตำหนิ เขาคิดว่าคำพูดมันก็แค่คำพูด ไม่ได้ทำร้ายใครจริงจัง แต่เขาสังเกตว่าคนรอบตัวเริ่มห่างหาย เพื่อนค่อยๆ ตีตัวออกห่าง คนที่เจอก็ทำหน้าเหนื่อยใจ แม้กระทั่งในครอบครัวก็เต็มไปด้วยความอึดอัด วันหนึ่ง เขาถามพระว่า ทำไมผมไม่เคยทำร้ายใครแท้ๆ แต่คนถึงไม่ชอบผม พระท่านตอบว่า ลูกไม่ได้ใช้มือทำร้ายใคร แต่ใช้ปากทำร้ายใจคน คนก็เจ็บเหมือนกัน คำตอบนั้นทำให้เขานิ่งไปนาน คืนนั้นเขากลับไปคิด และเขาก็เริ่มหัดพูดใหม่ จากคำด่าเป็นคำให้กำลังใจ จากการดูถูก เป็นการไม่เกี่ยว จากการตำหนิ เป็นการปล่อยผ่าน ไม่นานคนรอบตัวเริ่มยิ้มให้เขา บ้านเขาเริ่มเงียบสงบขึ้น และหัวใจเขาเริ่มเบาลง นี่คือผลของบุญเล็กๆ ที่เริ่มจากปาก และลดบาปเล็กๆ ที่เกิดจากคำพูด จากเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บาปและบุญไม่ได้อยู่ไกล อยู่ที่เราพูด คิด ทำทุกวัน คืนนี้ก่อนนอน ลองถามตัวเองเบาๆ ว่า วันนี้เราทำอะไรให้คนยิ้มได้บ้าง วันนี้เราพูดอะไรที่ทำให้คนเจ็บใจหรือเปล่า เราได้ช่วยเหลือใครเล็กๆ น้อยๆ หรือไม่ มีเรื่องไหนที่ควรขอโทษ และเรื่องไหนที่ควรขอบคุณ ถ้ามีบาปก็ไม่ต้องโทษตัวเอง เพราะมนุษย์ทุกคนมีบาป แต่สิ่งที่ทำให้ต่างกันคือ บางคนหยุดมันได้ บางคนไม่หยุด และถ้ามีบุญ ขอให้ยิ้มกับตัวเอง แม้มันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะบุญไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเล็ก ทุกความดีมีราคาเสมอ และไม่เคยสูญเปล่า จำไว้ว่า บุญทำให้ใจสบาย บาปทำให้ใจหนัก คืนนี้ลองสังเกตหัวใจตัวเองดู ถ้าใจหนักก็วาง ถ้าใจเบาก็รักษา และพรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้เสมอ ก่อนหลับตา